คุณพุนเรศบอกว่าสอนปรับหน้าตู้หน่อยครับ อย่างนี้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  ผมสอนปรับหน้าตู้ทำไมผมไม่อยากสอน เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายการปรับหน้าตู้เป็นเรื่องของ taste แล้วก็เรื่องของกีตาร์ในแต่ละตัวเรื่องของตู้เรื่องของ sound ที่เราใช้ สุดท้ายก็คือ knob หลักมันจะมีเรื่องของเบส middle treble ก็คือทุ้มกลางแหลม เราก็เลือกปรับตามนั้น ทีนี้เป็น tips ดีกว่า เป็น tips ดีกว่าว่าผมใช้เทคนิคยังไงในการปรับตู้บ้าง อย่างนี้ครับ โดยหลักๆ แล้วถ้าเป็นตู้ที่ผมไม่คุ้นชิน ในบางครั้งเนี่ยผมจะใช้วิธีอย่างนี้เลย ดันทุกอย่างสุด ยกเว้น volume ใจเย็นๆนะใจเย็นๆดันหมายถึงดันพวก part EQ เนี่ยสุดก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนไปลองตามดูนะ แล้วเราจะเจอแบบ พี่ย่านมันเกิน มันเกินแน่ๆ มันเกินแน่ๆครับ พอมันเกินแน่ๆทำยังไง ไม่ชอบอะไร ลดออกไป แค่นั้นเอง บวม บวม บวมเบสบวมเบสบวม ลดจนหายบวม ลดจนรู้สึกว่า มีเนื้อเว้ย แต่มันกระชับแล้ว โอเค เบสประมาณนี้ได้ละ กลาง เดอเหน่อจังเลย มันเหน่อแน่แล้วมันปรับสุดอะเราก็ค่อยๆลดมันลงมา จนมันอยู่ในจุดที่มันชัดแล้วมันพอดี โอ้ยบาดหูบาดหูเว้ย ค่อยๆเอาลง จนมันอยู่ในจุดที่มันมี attack พอดี มันมีปลายแหลมที่พอดี อะไรประมาณนี้ ซึ่ง adapt กับทุกๆแนวเลยหมายถึงว่าทุกๆแนวทุกๆ ตู้สามารถจะทำประมาณนี้ได้ แต่พอเราปรับ balance ทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องลองเช็คอีกที บางครั้งอ่ะพอเราปรับเสร็จปุ๊บเนี่ย บางทีพอแหลมมันเข้าที่ปุ๊บ ความรู้สึกของเราอะครับ หูอะมันจะเกิดการหลอกว่า เฮ้ยเบสมันแบบ จากตอนแรกที่เรารู้สึกพอดีมันอาจจะไม่พอดีแล้วก็คือค่อยๆ fine tune ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการปรับครั้งใหญ่แล้วเราก็ค่อยๆ fine tune มันอีกทีหนึ่งอันนี้เทคนิคที่หนึ่งเทคนิคที่สองอ่ะ ตรงกันข้ามเลย แต่การกระทำตรงกันข้ามเนี่ย ผมว่ามันยากกว่า การกระทำตรงกันข้ามมันยากกว่าเพราะการปิดหมดเลยอ่ะบางทีมันจะแทบแบบ ไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้แต่ก็ทำได้ก็คือค่อยๆเพิ่มว่าเราอยากได้อะไร อยากได้เนื้อเท่าไหร่ คล้ายๆกันครับ ลักษณะคล้ายๆกันก็คือ เพิ่มจนเรารู้สึกว่าเราเจอจุดที่เรารู้สึกว่ามันพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อีกวิธีที่คนชอบใช้คืออยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยปรับขึ้นลงธรรมดา ปกติเดี๋ยวนี้ผมก็ทำแบบนั้น แต่ทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันทำให้เราหลงทางได้ง่ายครับ เพราะว่าแต่จริงๆ บางตู้อย่างเงี้ย เช่นตู้ที่ผมใช้อยู่ ซึ่งผมจะไม่พูดชื่อยี่ห้อนะครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลย นะครับ ซึ่งผมก็จะปรับแบบตีดเดียวจริง ๆ อะไรประมาณนี้ ก็มันก็มีอะไรประมาณนี้คือจริง ๆ แล้วตู้มันเป็นดีไซน์ว่าในแต่ละตู้เขาออกแบบมาอาจจะไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้เช่น Mesa อย่างเงี้ยเขาจะ feed สัญญาณเข้าแหลมก่อน เพราะฉะนั้นย่านแหลมจะมีผลมากที่สุดอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแนะนำว่า ลองปรับอาจจะเป็นแบบสุดทางดูเพิ่มสุดแล้วค่อยๆลด หาเจอในสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่า แต่พออยู่ตรงกลางอ่ะคือเราก็จะรู้สึกแบบ มันก็ได้แล้วนี่หว่าไหนลองลดดูซิเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยต่าง มันอาจจะฟังยาก ประมาณนั้นนะครับผม